อันนี้ก็เป็น กล่อง ที่จะบรรจุชุดควบคุม ระบบเปิดปิดน้ำอัตโนมัติของ DooLaeTree นะคะ หลังจากเราได้รับกล่องพัสดุมาแล้วนะคะ พอเราเปิดออกมาเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์ อยู่ตามนี้เลยนะคะ ตัวแรกนี้ก็จะเป็น ชุดควบคุมระบบเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นสายไฟ ที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างชุดควบคุมของเรากับปลั๊กไฟที่บ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ปกติ นะคะ ก็จะมีต่อสายดินได้ด้วย แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นโซลินอยด์วาล์วนะคะ ที่ใช้เปิดปิดน้ำนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับชุดควบคุมของเรานะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าขั้นตอนต่อไปเราจะเชื่อมต่อทั้งสามชุดนี้ยังไงค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์สำหรับยึดตัวกล่องชุดควบคุมนะคะ ไปไว้ที่ผนัง อืม ก็จะมี ตรงนี้เขาจะเรียกว่าพุกนะคะ พุกเบอร์เจ็ด แล้วก็สี่ตัวสำหรับ ยึดสี่มุมของชุดควบคุมนะคะ แล้วก็ตัวน็อตสำหรับ แมทช์กับพุกเบอร์เจ็ด แล้วก็มีสว่านนะคะ แล้วก็หัวสว่าน สำหรับเจาะพุกเบอร์เจ็ดนะคะ แล้วก็ไขควงแฉก สำหรับไว้ขันน็อต เข้ากับตัวพุกนะคะ แล้วก็ดินสอสำหรับไว้ mark ตำแหน่งที่เราจะยึดนะคะ ทีนี้เรามาดู ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยที่จะยึดตัวชุดควบคุมไว้กับผนังเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง นี่ก็มาถึงขั้นตอนการ mark ตำแหน่งนะคะของชุดควบคุมกับผนังที่เราจะเจาะ เราก็เอาดินสอนะคะ จิ้มลงไปในรู ของชุดควบคุมนะคะ จะมีรูอยู่สี่จุด แล้วก็เอาดินสอจิ้มไปเลย เพื่อที่จะ mark ตำแหน่ง นี่เราก็จะใช้สว่านนะคะ เจาะตรงจุดที่เรา mark ไว้เมื่อกี้สี่จุด นี่เราก็เอาพุกเบอร์เจ็ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในรูที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่รู เอาค้อนตอก ให้ตัวพุก ติดกับ ตรงผนังเลยนะคะ หลังจากที่เรา เอาพุกนะคะ ใส่ทั้งสี่จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอากล่องชุดควบคุมของเรานะคะ มา ประกบเชื่อมนะคะ โดยใช้น็อต เอาไขควงนะคะ ขันน็อตทั้งสี่มุมเลยค่ะ เชื่อมระหว่างชุดกล่องควบคุมกับตัวพุกที่เราเจาะไว้นะคะ หลังจากยึดตัวน็อตนะคะ ทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ก็ลองขยับดูว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ย เฮ้ไม่ขยับก็แน่นละ สำหรับหัวที่เป็นตัวต่อเชื่อมระบบไฟนะคะ กับ หัวที่เป็นตัวโซลินอยด์นะคะ จะไม่เหมือนกัน ก็คือจะเป็นลองเอามาเทียบค่ะ ลองเอามาเทียบกันค่ะ ก็จะเป็นแบบสามหัวกับสองหัว นี่เราก็จะมาเชื่อมหัวโซลินอยด์สองหัว ต่อกับชุดควบคุมสองหัวตรงนี้ค่ะ อ่ะ เชื่อม ก็แค่ เข้าไปปุ๊บ ให้มันพอดี แล้วก็หมุนล็อก เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นตัวสายไฟนะคะ ก็จะมีสามหัว ก็เชื่อมไปที่ชุดควบคุม ที่มีสามหัว แค่ดันเข้าไปให้มันพอดีปุ๊บ อ่า แล้วก็ล็อก หมุน ก็เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเสียบปลั๊กไฟของชุดควบคุมนะคะ เข้ากับตัวปลั๊กที่บ้านเรา อ่า พอเสียบไปปุ๊บ ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าที่ชุดควบคุมของเราจะมีไฟทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก ดวงนะคะ จะสว่างขึ้นมาเลย ถ้าทั้ง หก ดวงนี้ติดนะคะ ก็แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ ไฟทั้งหมดนี้นะคะ จะติดพร้อมกันในครั้งแรกที่เราเสียบปลั๊กค่ะ
หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วก็มีไฟ ติดโชว์ทั้งหกดวงในครั้งแรกนะครับ ในส่วนถัดไปเราก็จะทำการเอา ตั้งค่าให้ตัวเครื่องรดน้ำเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเราด้วยการ เข้าไป เปิด Wi-Fi นะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับ เราเปิด Wi-Fi แล้วกดเข้าไปนะครับ เพื่อดูว่าเจอ Wi-Fi ที่ชื่อ DooLaeTree หรือเปล่านะครับ ก็จะชื่อว่า DooLaeTree เอ พี นะครับ เสร็จแล้ว เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่รหัสผ่าน ในการใช้งานครั้งแรกเนี่ย รหัสผ่าน ปกติจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวกดแสดงรหัสผ่านไว้ อันนี้ก็จะเป็น รหัสผ่านที่ใช้ในการเชื่อมต่อเข้าไปที่กล่อง รดน้ำครั้งแรกนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไป อ่าพอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ลงชื่อเข้าใช้งานเครือข่ายเรียบร้อยแล้ว คือมือถือเราสามารถจะเชื่อมต่อกับตัวกล่องได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของรายละเอียดของกล่องนะครับ ทีนี้เราก็จะให้ หลังจากที่มือถือเราเชื่อมต่อกับ กล่องเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนการเชื่อมต่อให้กล่องเนี่ยมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีสัญญาณ Wi-Fi จะต้องแบบสัญญาณแรงมาถึงตัวกล่องด้วยนะครับ อ่าโอเคเราก็จะทำการตั้งค่านะครับ ด้วยการกดเข้าไป ที่ตรงสามแถบสามขีดตรงนี้นะครับ เราก็จะ config new เอ พี รอสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะทำการสแกนหาตัวกล่องเนี่ยนะครับ จะทำการสแกนหาว่าเจอ Wi-Fi ที่บ้านเราสัญญาณชื่ออะไรบ้าง นี่เราก็จะเจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเรา ความแรงสัญญาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้โอเคแล้วนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไป เพราะอันนี้จะอันนี้เป็นของข้างบ้าน ส่วนอันนี้เป็นของบ้านเราเอง เราก็กดเข้าไปนะครับ โดยที่ Wi-Fi นั้นมันจะต้องเอ่อความถี่ประมาณ สองจุดสี่ จิก เรากดเข้าไปนะครับ นี่เราก็ใส่รหัสนะครับ รหัส Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ อันนี้ก็ผมก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเค กดไปที่ไปหรือ go นะครับ ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทยก็ไป นี่ก็ ก็จะเปลี่ยนการเชื่อมต่อนะครับ ให้กล่องของเรานะครับ จะสังเกตว่าพอเรา เอ่อเราเปลี่ยนการเชื่อมต่อแล้วให้กล่องนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนี้ก็จะเป็น สัญญาณไฟที่กล่องก็จะเปลี่ยนไป จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบไฟ เอ่อ operate ก็จะกระพริบนะ ไฟแดงก็จะดับ อันนี้ก็จะขึ้นมาโลโก้นะครับ แล้วก็ ขึ้นโลโก้ DooLaeTree แล้วก็ในทาง แล้วก็สลับกับอีกหน้าจอหนึ่งก็คือจะเป็น ตัว serial number ของกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ดี แอล ที DooLaeTree ตัวกล่อง อันนี้ก็จะเป็นกล่องหมายเลข สามนะครับ แล้วก็ความแรงของสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อก็อยู่ในระดับดีนะครับ ก็สังเกตว่าสัญญาณ Wi-Fi ก็จะแรงนะครับ เกือบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เรา เอ่อเชื่อมเอาตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องรดน้ำเนี่ยของ DooLaeTree เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเรียบร้อย สังเกตว่าไฟ operate ก็จะกระพริบแสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้ว นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะมีการเปลี่ยนระหว่างหน้าจอ DooLaeTree กับตัว serial ของเครื่อง แล้วก็ความแรงสัญญาณ นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเราใช้งานไปแล้วเราแบบอยากต้องการจะปิดนะครับ ปิด ปิดไฟของกล่องนะครับ เราก็ลองปิดดูนะครับ ถ้าสมมติเราเสียบ ปลั๊กไฟเข้าไปนะครับ สังเกตว่า ในการที่เราถอดปลั๊กและเสียบใหม่นะตัว กล่องก็จะพร้อมทำงานเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่า Wi-Fi อีกต่อไปนะครับ มันก็ทำการจำ Wi-Fi ตัวนี้ต่อตลอดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ติดตั้งตัวโปรแกรม Blynk นะครับ ด้วยการไปที่ตัวแอปนะครับ แล้วก็ไปที่ Play Store นะครับ หรือถ้าใครใช้ Apple ก็ไปที่ App Store นะครับ เราไปอันนี้เป็น Android เข้าไปที่ Play Store เสร็จแล้วนะครับ ตรงค้นหาแอปเราก็พิมพ์คำว่า Blynk แล้วก็ B L Y N K นะครับ แล้วก็จะเจอ Blynk IoT for นะครับ Blynk IoT นะครับ หรือเราจะกด Blynk ดูทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็จะเป็น Blynk แล้วก็ติดตั้งเลย หลังจากเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งแอป Blynk เรียบร้อย เราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดเลย ก็จะเข้าหน้าจอล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกอินนะครับ ล็อกอิน ก็กดล็อกอินเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องกด create new นะครับ เรากดล็อกอินเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ username กับ password ที่ให้ไว้ในกล่องนะครับ หลังจากที่เราใส่ username นะครับ กับ password ที่ให้ไว้ในกล่องเรียบร้อย ด้านล่างตรงปุ่มด้านล่างที่เป็น สาม ปุ่มนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่า ไอ พี กับ port นะครับ ตามเลขนี้เลย ไอ พี ก็จะเป็น หกแปดหนึ่งแปดสามสองสามสามจุดสี่หก แล้วก็ตัว port ก็จะเป็น เก้าสี่สี่สาม นะครับ เป็น custom นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค ในหน้านี้นะครับ เราก็กดล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะ เข้ามาสู่หน้าต่างของการสั่งงานนะครับ เราก็กดไปที่หน้าต่างที่หนึ่งนะครับ มันก็จะขยายขึ้นมานะครับ ก็กดปุ่ม play ไปนะครับ จะเห็นว่าตัว นี้ก็จะเป็นตอนนี้เรากดปุ่ม play แล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว ตัวแอปเนี่ยนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัวกล่องได้แล้ว สังเกตตัว ตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นเป็นปกติ ถ้ามันผิดปกติก็คือจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่า ตัวแอปเนี่ยสามารถควบคุมกล่องได้ไหมนะครับควบคุม solenoid ได้ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็น solenoid ที่เราต่อไว้เมื่อกี้นะครับ นี้จะเราจะลองทดสอบดูนะครับ เราก็กดจาก off เป็น on นะครับ นะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะ ทำงานนะครับ ตัว solenoid มันจะทำงานแล้วก็มีเสียงด้วย ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อน้ำนะทดสอบดูเฉยๆครับนี่ถ้าจะ off ก็กดไปนะครับ นี่ก็จะ off on off นะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการติดตั้งแอป แล้วก็ทดสอบกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวโซลนอยด์นะครับ ไปต่อกับก๊อกที่ก๊อกน้ำที่บ้านนะครับก๊อกนี่เราก็เวลาที่เราต่อเนี่ยนะครับ เนื่องจากโซลนอยด์เนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นเกลียวเป็นเกลียวตัวเมียนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปหาเกลียวน้ำที่เป็นตัวผู้นะครับ ขนาด ครึ่งนิ้วนะครับ มาต่อกับโซลนอยด์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี้ถ้าสมมุติว่ามีเราเปิดน้ำเข้ามาแล้วเราสั่งให้โซลนอยด์ทำงานเนี่ยก็จะมีน้ำออกไปยัง แปลงปลูกผักหรือรด สายยางรดน้ำที่บ้านเรา